สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมชั้นใบเตยสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ขนมชั้นที่ดีเนี่ยเนื้อจะต้องมันกะทิไม่ติดมือเลย แล้วก็หอมกลิ่นกะทิขึ้นมา ลอกออกเป็นชั้นได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความเนื้อมีความเด้งนุ่มค่ะ เหนียวนุ่มแบบนี้นะคะ ลองดึงดูค่ะ นี่เลยแบบนี้เลยรสชาติอร่อยมากๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมกะทิค่ะ ให้เราตั้งหม้อใส่หัวกะทิกล่องลงไป หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จุดไฟขึ้นมา ใช้ไฟกลาง คนตลอดค่ะ จนน้ำตาลทรายละลาย พอละลายแล้วก็ยังคนต่อนะคะ จนกว่ากะทิเนี่ยจะเดือดค่ะ นี่ค่ะ เดือดจนเป็นฟองละเอียดยิบแบบนี้ก็พอได้ ปิดแก๊ส แล้วก็เอาไปพักไว้ให้เย็นตัวลงให้สนิทนะคะ จึงจะเริ่มผสมแป้งกันได้ เริ่มผสมแป้ง เตรียมกะละมังผสม ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป หนึ่งร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า สิบสอง กรัม แป้งเท้ายายม่อมชนิดละเอียด สิบสาม กรัม หัวกะทิกล่องค่ะ ในส่วนนี้ต้องใช้ด้วย สามร้อย กรัม ตีคนทุกอย่างนะคะ ให้ละลายเข้ากันดี พอละลายเข้ากันดีแล้ว ไปนำน้ำเชื่อมกะทิที่เราทำไว้มาได้เลยค่ะ เทใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เย็นตัวลงแล้ว น้ำเชื่อมก็จะเนื้อประมาณนี้ค่ะ เทใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วตีคนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ได้แบบนี้แล้วนำไปแบ่งให้เป็นสองถ้วยเท่าๆกันค่ะ เพราะวันนี้เราจะทำสองสี หนึ่งถ้วยไม่ต้องผสมสีอะไร อีกหนึ่งถ้วยเราจะใช้ผงใบเตยหนึ่งช้อนชานะคะ เทใส่ลงไป นี่ค่ะ ยี่ห้อของผงใบเตย วิใช้ยี่ห้อควีนแบบนี้นะคะ อ่ะ ตีคนให้ผงใบเตยละลายดีเลยค่ะ พอละลายดีแล้วให้เราไปเตรียมนึ่งขนมชั้นกันได้เลยวิได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราตั้งซึ้งเลยค่ะ ใช้พิมพ์ยางซิลิโคนความกว้าง ห้า เซนติเมตร วันนี้วิมีอยู่ สิบสอง พิมพ์นะคะ ก็ใส่ลงมาเลยค่ะ สิบสอง พิมพ์ หยอดแป้งสีขาวลงไปก่อน คนทุกครั้งค่ะ หยอดลงไป หนึ่ง ช้อนชา พอหยอดเสร็จแล้วตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะ ปิดฝาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการนึ่งชั้นแรกเป็นเวลา สาม นาที ครบ สาม นาทีแล้วเปิดฝาขึ้นมาแล้วเบาไฟลงนะคะ เพื่อที่จะหยอดชั้นที่สอง ถ้าไม่เบาไฟลงเนี่ยไอ้น้ำมันจะลวกแขน ชั้นที่สองใช้เป็นสีใบเตยค่ะ คนก่อนทุกครั้งเหมือนกัน แล้วก็ตักลงไป หนึ่ง ช้อนชา หยอดครบแล้วปิดฝาค่ะ ชั้นนี้เพิ่มเวลาขึ้นมาอีกครึ่งนาทีเป็น สาม นาทีครึ่งด้วยไฟกลาง แล้วเราก็จะหยอดสลับสีแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มพิมพ์ค่ะ แล้วก็เพิ่มเวลาการนึ่งของแต่ละชั้นเนี่ยให้เพิ่มไปชั้นละครึ่งนาที ตอนนี้หยอดจนเต็มแล้วทั้งหมดได้ หก ชั้นค่ะ จบที่สีเขียวใบเตยนะคะ ให้เราปิดแก๊ส และนี่ค่ะมาดูแป้งของเรายังเหลือนะคะ จริงๆแล้วสูตรเนี้ยถ้าทำจนหมดแป้งจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ ดอก แต่วันนี้วิมีพิมพ์แค่ สิบสอง ดอกนะคะ ก็จึงทำแค่นี้ ยกลงไปพักให้เย็นตัวลงให้สนิทเลยค่ะ จึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้ ตอนนี้ก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะคะ มาดูการแกะค่ะ ก็แงะออกจากพิมพ์แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะคะ มันจะหลุดล่อนออกจากพิมพ์เนี่ยง่ายมาก ไม่ติดพิมพ์ เนื้อขนมพอสัมผัสเนี่ยจะมีความมันวาวนะคะ ไม่ติดมือ เวลาลอกออกมาจะต้องลอกออกเป็นทีละหนึ่งชั้นเนี่ยได้ง่ายๆเลย เวลาดึงก็จะมีความเหนียวนุ่มเป็นแผ่นบางๆได้แบบนี้ค่ะ ความหอมเนี่ยก็จะหอมกลิ่นกะทิขึ้นมาแรงเลยนะคะ เป็นกลิ่นกะทิโดดเด่นเลยค่ะ บวกกับกลิ่นใบเตยของวันนี้นะคะ รสชาติเนี่ยขอบอกว่าอร่อยมากๆ มีความมันนำหวานตามนะคะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆแน่นอน ไม่ผิดหวัง สามารถทำขายได้เลยนะคะ จัดใส่กล่องขายแบบนี้ค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ